นะครับอ่าหรือว่าจะเป็นแหลมขวัญ นะครับนะ
พณท่านบรรหารศิลปอาชาครับนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบ
ค่ะ เดินเข้ามาเลยนะคะ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรานิยาจามะ
สุราษฎร์นครเรียกกันว่าหลวงพ่อจ้อยวัดเขาสวนประดิษฐ์ ยุวาตโกตนวาตโกจุปัฏฐวาอเนกา
ได้เลยนะเองเองก็ใส่เลยให้ขอช่วยใครใส่ใส่ได้เลยครับ บุญดันได้ดีท่านบุญดันนี้ดี
โน่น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 
ท่านท่านท่านเข้าเลยครับนี่นี่ยังไม่พร้อมเนี่ย ท่านบุญดันดันสายเลยท่านครับ
นะคะยังไม่ต้องเข้ามานะคะที่อยู่ด้านหลังยังไม่ต้องเข้ามานะคะ
ครับ
สวัสดีภาพนะคะ มีโอกาสที่จะได้ทำบุญร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในโอกาสต่อไปนะคะก็คิดว่าคงจะได้รับความ
สวัสดีครับ
นะคะคนที่ตักเสร็จแล้วคนที่ใส่บาตรเสร็จแล้วก็กรุณาถอย ออกมานิดนึงให้คนที่ยังไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฉันขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะสำหรับท่านที่ยืนรอตักบาตรอยู่แถวหลังนะคะแถวนอกนอก
วัดผมเปรี้ยวเพ่เหรอเนี่ย
จะมารับอีกอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่าในส่วนของสดถ้าใครนำมาวัน
เออ คนทำบุญก็ทำกันจริงๆเออหน้าเดิมๆเออ ก็ตาก
<laughs>